ทานกับจาคะ ทานแปลว่าการให้ จาคะแปลว่าสละนะ มันก็เลย ดูเหมือนคล้ายกันนะ ดูเหมือนจะเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันโดยตรง แทนกันได้บางโอกาส การให้ที่ดีก็ควรจะสละด้วย อันนี้มันมี ให้การให้ทานเนี่ยเป็นคำกว้างๆนะ คำกว้างๆเวลาสอน ให้ คนรู้จักเสียสละเนี่ย จะบอกให้สละเนี่ยมันยากนะ คำมันเข้าใจยากแต่บอกว่าให้มันง่าย เวลาสอน ฆราวาสให้รู้จักเสียสละก็บอกรู้จักให้ทาน ให้ทานก็มีอยู่กับเป็นการให้วัตถุสิ่งของให้เงินทองให้ทรัพย์ของตนนะ เป็นพื้นฐาน แต่การให้ไปเนี่ย ให้ที่ดีมันควรจะให้แบบสละ สละความตระหนี่สละความถี่เหนียว สละความยึดถือในทรัพย์สมบัตินั้น การให้จึงจะสมบูรณ์แต่ถ้าให้แล้วรู้สึกว่า สมมติว่า ตักบาตร ทำกับข้าวมาถวายพระ แล้วยังรู้สึกสมมติว่าถวายไก่ย่าง ถวายไก่ย่างกับพระ พระจะฉันของเราไหมเริ่ม ไม่จาคะมีการให้ทานก็จริงแต่ไม่จาคะคือยังรู้สึกว่าของเรา พระท่านจะฉันไหมถ้าไม่ฉันแล้วเสียใจอันนี้คือ มีการให้แต่ไม่ จาคะ นึกออกไหม มันให้แต่มันเป็นของกูอยู่ ต้องกินหรือว่าอย่ากินหมดนะ พอถึงท้ายแถวแล้วฉันจะกินด้วยอะไรประมาณนี้ฉันให้ไปเพื่อฉันจะกินด้วยนะประมาณนี้ก็เหมือนให้แต่ไม่สละ มันมีทานก็จริงแต่มันไม่จาคะ และจุดใหญ่ใจความของการให้ทาน มุ่งเพื่อพัฒนาจิตของเราให้เกิดจาคะให้ได้ ถ้าเราให้ด้วยจาคะก็เรียกว่าการให้ทานนั้นสมบูรณ์และมีอานิสงส์มากนะเพราะมันการเสียสละจริงๆเป็นการให้ด้วยการ สละออกจาตัวจาคะคือการสละออกนะ ทานมีทั้ง ให้วัตถุทาน อภัยทาน แล้วก็ ธรรมทาน การให้ วัตถุทานก็ต้องให้ด้วยการสละไป การให้อภัยทานก็เป็นการสละความโกรธความจองเวรทั้งหลาย ถ้ายังโกรธอยู่ก็อภัยไม่ลง การให้อภัยทานแปลว่าอะไร ไม่เป็นไรแต่ยังหงุดหงิดยัง กัดฟันกรอดๆยังคือมันไม่มีการสละความโกรธออกไป การ